สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผมเก่งบรรพโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ เป็นเช่นเคย นะครับก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องนะครับเป็นกุมารทองนะนะครับหลวงพ่อกวย พิมพ์ใหญ่นะครับนี่กระไหลเงินนะนี่นะครับ นี่นะพี่ ก็เป็นนะครับเนาะหลวงพ่อกวยนะครับปีสองหนึ่งนะนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับเนาะ คือ กุมารทองท่านเนี่ยนะครับเนื้อกระไหลเงินนะครับส่วนมากนะครับนะครับ ส่วนมากนะครับท่านนิยมเอาไปใส่ในสีผึ้งครับนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะเห็นไหมครับ ดูเนื้อสีผึ้งนะครับเห็นไหมครับนะยังมีอยู่นะครับ นะครับ <coughs> นี่นะครับ เนื้อไอ้กุมารทองท่านเนี่ยนะครับจะมีทั้งนะครับเนาะ เนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะครับกระไหลทองเนาะนะครับแล้วก็กระไหลเงินนะครับแต่กระไหลเงินนะครับนิยมเอาไปใส่ ในสีผึ้งนะนะครับนี่นะครับผมมีองค์ที่เคยลงคลิปไปแล้วนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะนะครับแล้วดูเนื้อหาดินะครับ ของนะครับเนาะ พระปีสองหนึ่งนะเห็นไหมครับเดี๋ยวดูนะ นี่อันนี้พิมพ์เล็ก ดูเนื้อหาไหมครับนะเพื่อนๆมีดูคราบสีผึ้ง นี่ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอันใดนะครับแล้วท่านชอบไปใส่ในสีผึ้งนี่นะครับดูคราบสีผึ้ง นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ เห็นไหมครับดูคราบสีผึ้งนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับผม ก็นะครับ เรามาดูแนวทางการเล่นหาเนาะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะ กุมองกล้วยกุมารทองด้านนะครับมีทั้งเห็นไหมครับเนาะ ตะกั่วอาบทองแดงนะครับแล้วก็มีเนี่ยนะครับ กระไหลทองนะครับนี่กระไหลทองนะครับเนาะอันนี้กระไหลเงิน นะครับท่านมีนะครับเนาะ นี่ของท่านนะครับนะก็เล่นหากันทั่วไปครับนะครับนี่ นี่กระไหลทองเห็นไหมครับกุมารทองหลวงพ่อกวยกระไหลทองนะครับ นี่นะนี่เนี่ยเห็นไหมครับกระไหลทองนะครับ นี่นะครับอันนี้นะครับเนาะเนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะครับอันนี้กระไหลทองนะครับเนาะ นะครับ กระไหลเงินเนี่ยนะครับเนาะไม่ค่อยเจอนะครับเนาะส่วนมากที่ผมบอกไปนะครับจะเจอใน จะอยู่ในสีผึ้งท่านครับนะครับผมก็ไม่รู้ว่านะครับเจตจำนงท่านคืออะไรนะครับเนาะนี่ ก็อยู่องค์เล็กเนี่ยครับนะผมเจอในนะครับผมแค่เอามันจากในสีผึ้งนะนะครับ นานแล้วนะครับเนี่ย แต่องค์นี้เขาเลี่ยมมาอย่างนี้นะเขาเลี่ยมใช้มาอย่างนี้ครับแต่เพื่อนให้ดูนะธรรมชาติที่แบบการนอนอยู่ในสีผึ้งนะครับดูนะ คราบสีผึ้งยังติดอยู่นะครับเนาะดู เนี่ยดูดิ เพื่อนพี่ดู นะครับธรรมชาติเหมือนกันไหม เนี่ยคราบสีผึ้งนะครับอันนี้ผมคนแค่ออกมาเองนะ นี่นะครับเนาะนี่ดู นะครับเนาะเพราะนะครับเนาะ ตะกั่วทองแดงก็มีนะครับเนาะกระไหลทองก็มีนะครับกระไหลเงินมันมีอยู่แล้วครับนะครับมันไม่ได้เรื่องแปลกประหลาดครับนะครับเงินกับทองนะครับเนาะ แต่แปลกที่นะครับเราทำทำไมกระไหลเงินถึงไปแบบนะครับถึงต้องแบบ ไปใส่ไว้ในสีผึ้งนะนะครับอันนี้เป็นกุศโลบายของหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้เราก็ผมคือผมก็ไม่ทราบนะ นะครับ นี่นะ ก็นะครับเนาะ ก่อนจะมาลงกล้องกันนะนะครับก็พูดคุยกันนิดนึงนะครับนิดนึงนะครับ ก็ผมว่าดีนะนะครับในยุคนี้เนาะนะครับเป็นยุคแห่งข้อมูลนะเป็นยุคโซเชียลนะครับเนาะยุคแห่งข้อมูลยุคโซเชียลนะครับเนาะ มีการถกเถียงอะไรกันต่างๆก็พยายามนะครับคนก็พยายามหาข้อมูลต่างๆนะครับตั้งในนะครับมาเผยแพร่ใน TikTok นะครับ YouTube Facebook นะ นะครับมานะครับเอาข้อมูลเก่าๆมาหักล้างกันนะนะครับ ผมว่าดีนะนะครับเราก็เสพข้อมูลเนาะนะครับแต่จะเชื่อไม่เชื่อนะครับ อันนั้นมันนะครับเนาะเป็นวิจารณญาณของนะครับ ของแต่ละคนนะ นะครับก็คือไปคิดหาเหตุและผลว่ามันเป็นไปได้ไหมวัฒนธรรมยุคนั้นมันเป็นยังไงนะครับมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ถูกไหมครับ การคล้องพระการใช้พระการมีมาแต่ยุคไหนนะครับคนสมัยก่อนนะครับเนาะ เขานะครับ กลัวบาปบุญคุณโทษไหมเขาเห็นแก่เงินไหมอะไรเราก็วินิจวิเคราะห์ได้นะพี่แล้วก็พินิจวิเคราะห์ไปนะครับนะนะครับ แต่นะครับนะครับ ผมก็ยังงงกับคนแบบคนบางประเภทนะครับเนาะ หนังสือตำราอย่างนี้นะครับเนาะกลับนะครับ กลับไม่ฟังครับนะครับตำราเก่าอะไรเงี้ยกลับไม่คิดกลับไม่ฟังครับจะแบบนะอะไรใครก็ใครว่ายังไงกูก็ว่าอย่างนั้น นะครับก็คือนะครับเนาะ ดูแต่นะครับเนาะ ดูแต่เงินทองอ่ะเขารวยนะนะครับเขาจะเอาประมาณเนี้ยนะครับเขารวยนะเขาเขาเล่นแล้วเขารวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นะครับดารารวยก็ติดคุกอยู่เลยถูกไหมครับ นะครับรวยมันไม่ใช่ว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องนะครับผมจะบอกไว้เลยนะ นะครับรวยมันไม่ใช่สิ่งที่เขาทำแล้วถูกต้องนะ นักการเมืองที่รวยที่สุดทุกวันนี้ก็ยังติดคุกอยู่ คุณว่าสิ่งที่เขาทำเขารวยเขาประสบความสำเร็จไหมเขาทำเขาทำแล้วมันถูกต้องไหมถ้าถูกต้องคงไม่ติดคุกผมพูดถูกไหม เออนะครับรวย มันไม่ใช่ สิ่งยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องครับ นะครับ นะนะครับ เราดูข้อมูลเราดูในเหตุและผล นะครับ ที่นะนะครับที่เซียนใหญ่บางคนนะครับพูดขึ้นมาว่านะครับเนาะ พระปีนี้นะนะครับอ่าสมมุติอยู่นะสมมุตินะเขาปั๊มปั๊มอยู่นะโยนทองลงไปนะปั๊มปึ้งสร้างขึ้นมาสมมุตินะมันจะเป็นอย่างนั้นสมมุตินะ สมมุติว่าเขาอยากได้สมมุติเขาโยนทองลงไปปั๊มขึ้นมาสมมุตินะเออนะครับอย่างนี้กลับมีคนเชื่อ เพราะคิดว่าเขาเป็นเซียนใหญ่เซียนดัง สมมุตินะครับเล่นพระเพราะสมมุตินะครับไม่ได้เล่นพระเพราะประวัติครับเล่นพระเพราะสมมุตินะครับสมมุติอยู่เขาไม่เห็นปั๊มปั๊มอยู่โยนทองลงไปปั๊มขึ้นมาก็ไปเสก ก็สร้างเสริมขึ้นมาอ่าสมมุตินะครับเออนะอย่างเงี้ยนะครับเชื่อครับนะเล่นพระสมมุติ นะครับแต่ไม่คิดถึงหลักเหตุและผลสมมุติแต่โยนทองลงไปถูกไหมครับ ถูกไหมครับ โรงหล่อ โรงหล่อทองคนละที่ครับนะโรงรีดโลหะคนละที่ครับนะครับโรงปั๊มคนละที่ครับนะครับ มันไม่ใช่จะนึกอยากโยนทองลงไปแล้วปั๊มแม่งไปขึ้นลูกพระไม่ใช่ครับพี่ เข้าใจผมไหมมันไม่ใช่ครับ นะครับ โรงหล่อ โรงหล่อมันนะอีกที่นะครับ โรงรีดอีกที่ครับนะครับโรงปั๊มอีกที่ครับนะครับ นะครับปั๊มปั๊มอยู่เห็นโอ้ยกูโยนทองลงไปเลยกูอยากได้สักเหรียญมันมันง่ายไปไหมครับนะครับตรรกะนี้มันมันดูง่ายไหมไป ง่ายไปไหมครับ ถูกไหมครับ เออ นะครับ แล้วพระนะครับนะครับมันพระนะครับมันก็ต้องอย่างว่านะครับเราก็ต้องเนาะนะครับดูเหตุและผลดูปัจจัยต่างๆนะครับ นะครับ เราก็ต้องพูดสมมุติสมมุติสมมุติอ่ะแล้วสมมุติแล้วมันไม่มีอ่ะ เราก็ต้องย้อนกลับอย่างนั้นนะครับเนาะหลักวิทยาศาสตร์ครับเราตั้งคำถามนะเอาสมมุติถ้ามันไม่เกิดขึ้นอ่ะนะสมมุติ สมมุติอ่ะถ้าเขาไม่ได้สร้างขึ้นมา สมมุติถ้าบล็อกยังอยู่นะครับแล้วเขามาสร้างตอนสองห้าสี่กว่าล่ะ สมมุติ ถูกไหมครับ เพราะทองนะครับนะทองมันเป็นโลหะที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพน้อยมากครับนะครับคุณไปดูยี่สิบห้าศตวรรษดิ เนื้อหาเนี่ยนะครับทองใหม่ทองเก่าแม่งยังดูไม่ออกแม่งแยกยากมากเพราะทองเป็นโลหะที่นะครับ อุ้ย ธรรมชาติความเก่ามันดูยากครับนะครับเนื้อทองเนี่ยพูดตรงๆนะนะครับ เก๊แล้วดูยากมาก นะครับเพราะธรรมชาติความเก่ามันไม่มีคุณดูนะครับปีสองหนึ่งเห็นไหมครับเนาะ นี่นะครับ กระไหลเงินนะครับเนาะเห็นไหมครับ มันยังมีความเก่าเห็นไหมครับ นี่ นะครับอ้าวคุณดูง่ายๆเมื่อกี้เราดูกุมารทองนะครับคุณดูกระไหลทองแล้วกันนะครับแค่กระไหลนะ นะครับ นะดูด้วยกันนะพี่นะ กุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับ คุณดูนะครับเนาะ ทองนี่มันเป็นมันเป็นอะไรที่นะครับมันเป็นอะไรที่แบบมันดูความเก่ายากนะนะครับดูดู นะคุณดู เห็นไหมครับจะพองเลยเห็นไหมครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับเนื้ออื่นมันจะมีธรรมชาติความเก่าทองนี่มันเป็นอะไรที่นะครับเขาเปลี่ยนแปลงยากมากเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ นะครับสมมุติได้ครับเห็นไหมครับดูนะทองเห็นไหมครับเนาะกระไหลทองนะครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้กระไหลทองยังเหมือนเดิมเลยคุณดูกรอบยังเก่าละกรอบเก่านะครับแต่ดูกระไหลทองเลยเปลี่ยนแปลงน้อยมาก นะครับเนาะ เนี่ยดูในหนังสือเห็นไหมครับดูกระไหลทองไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับเปลี่ยนแปลงน้อยมากครับนะครับ นะครับ สมมุติอะมันไม่ผิดครับนะครับสมมุติว่าอยากได้นะครับสมมุติว่าอยากได้อะโยนทองใส่ปั๊มปั๊มมาเอ้ยเอาปั๊มเห็นมาด้วยอ่ะ นะครับเจ้าของร้านเจ้าของร้านปั๊มเห็นโยนทองลงไปนะครับปั๊มเสร็จเอาไปเสกนะครับสร้างเสริมมาปั๊มเสร็จเอาไปเสกนะครับสมมุติได้ไม่ผิดครับแต่ถ้าสมมุติกลับว่าเฮ้ยสมมุติว่าบล็อกมันยังไม่ทำลายเว้ยนะครับ มาสร้างเสริมตอนสองห้าสามกว่าหลวงปู่ทิมมรณภาพสองห้าหนึ่งสองแล้วใครเสกอะครับ ถูกไหมครับสมมุติได้ก็ไม่ผิดถูกไหมครับสมมุติสองห้า สองห้าสี่กว่าสองห้าสี่สอง ก็ได้นี่ สมมุติสร้างตอนปั๊มเสริมสองห้าสี่ห้า ก็บอกแล้วปั๊มเสริมปั๊มเสริมปั๊มเมื่อไหร่ก็ได้ครับมันไม่จำเป็นต้องสร้างปั๊มตอนที่อาจารย์ท่านยังอยู่ ถูกไหมครับปั๊มเสริมตอนสองห้าสามกว่าสองห้าสี่กว่าสองห้าห้ากว่าก็ได้อย่างนี้เขาเรียกว่าปั๊มเสริม ถูกไหมครับถ้าบล็อกยังอยู่นะ ถูกไหมครับ สมมุตินะครับสมมุตินะครับเนาะ เออนะครับ มันก็เป็นสิ่งสมมุตินะฮะพี่นะความหมายผมนะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ไอ้คำสมมุติคุณเชื่อนะครับที่ไอ้หนังสือประวัติเก่าๆคุณกลับไม่เปิดใจรับฟังนะครับ เพราะอะไรครับนะครับเซียนใหญ่เซียนดังเขารวยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับคนรวย นะครับคนรวยนะครับเขาก็นะครับไม่ได้ยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำมันคือสิ่งที่ถูกต้อง ถูกไหมครับ มันไม่ใช่ว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องเสมอไปนะครับเนาะนะครับนักการเมืองที่รวยที่สุดก็ยังติดคุกอยู่ถูกไหมครับดาราเลยรวยติดคุกอยู่ก็มี ถูกไหมครับ เพราะอะไรครับนะครับเงินทองนะครับเนาะมันไม่จำเป็นนะครับ นะครับเงินทองอ่ะบางทีมันไม่ได้มาจากการสิ่งที่ทำถูกต้องครับนะครับส่วนมากเงินทองรวยเร็วๆนะครับมันมักจะมาจากการที่ทำสิ่งไม่ถูกต้องครับ นะครับหุ้น ฟอเร็ก อย่างนี้นะครับหุ้น ฟอเร็ก อย่างนี้ ถูกไหมครับ นะครับรับคอร์รัปชันอย่างนี้นะครับทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเนาะมันก็เป็นอย่างนั้นนะพี่นะครับก็อยากจะพูดจะเตือนสติกันนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเรามาลงกล้องกันนะครับนะเป็นกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์ใหญ่นะกระไหลเงินนะพี่ นี่นะครับดูปีสองหนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับนอนในสีพึ่งมานะพี่ดูธรรมชาติความเก่าของพระปีสองหนึ่งนะครับนี่ นะครับเนาะ นี่นะพี่ หรือว่านะครับแล้วท่านแบบนิยมเอาแบบกระไหลเงินไปนอนสีพึ่งนะพี่นะกระไหลเงินไปนอนสีพึ่งหรือว่าท่านจะเป็นกุเป็นกุศลาเป็นกุศโลบายนะครับนะ นะครับ เพราะสีพึ่งเนาะสีพึ่งก็ต้องแบบนะนะครับเป็นแบบเมตตามหานิยมนะนะครับคงจะแบบพูดจาและได้เงินได้ทองหรือเปล่านะครับก็เลยเอานะ นะครับเอากระไหลเงินชอบนิยมแบบนะครับไปนอนในสีพึ่งนะเห็นไหมครับนะ นี่ นี่นะพี่ นะครับก็โอเคเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่เช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะ แล้วก็นะครับเนาะใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมกันด้วยละกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ